สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องยายเงิงพี่น้อง โอ้จะเป็นห่อนพี่น้องเอ้ยห่อนหลาย มันเอาอ่ะเด้พี่น้อง ไม่ใช่ว่าสิเอาฝนตก แดดก็แดดแห้มแหมมื้อนี่ฝนตกตั้งแต่รอบเช้าพุ่นล่ะพี่น้อง รอบแรงมาฝนก็เซา กำลังปิ้งเฮ็ดอันน่ะอยู่พี่น้องเฮ็ดก่อ มีเงิงเราอยากตำป่นมันก็เลยปิ้งให้มีเงิง บ่หลายดอกพี่น้องเฮ็ดก่อเจ็ดแปดดอก เจ็ดแปดเก้าดอก ลงเพิ่นลงไปเอาบ่อนนั่นเฮาเก็บกับน้องอีมื้อวานนี่แหละพี่น้องอันนี้นะ มันเหลือตัวซุมเฮาเก็บแหละมันนั่น ใหญ่ขึ้นมาเพิ่นลงไปมื้อเช้านี่แหละอันนี้นะ ตะกี้ว่าซาซุยไปหามาเว้นหันว่าสิหามาตื่มกันพอได้แกงแต่มันบ่ได้เนาะพี่น้องไปเจอแต่ขี้เขา กินจนขี้ยังวะ ผู้ไปนำหลังเฮาบ่ได้กินผู้ไปก่อนแล้วกินจนไปขี้มาไว้ จนไปขี้ไว้ นั่นแหละเขาว่าหยังก็ คนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด คนดวงซวยน่ะขายควายก็ได้ขี้เขาว่า แม่นคักปานหยังพี่น้องเอ้ย ดวงบ่ดี อืมกินสำนี่แหละ อันนี้ก็สิบ่สุกน้ำบ้านน้ำเมืองเขาดอกอันนี้นะ อันนี้เฮ็ดละโงกพี่น้องได้อันนั้นปลาจี จีแล้วเป็นจั่งซี้อันนี้ก็เฮ็ดละโงกคือกันนี่ก็เฮ็ดละโงกดอกบานเด้พี่น้อง เฮ็ดละโงกดอกบานนะเด้เนี่ยตำแจ่วพี่น้องจีตำแจ่ว อันนี้นะสุกเบิดแล้วแหละอันนี้นะ แหมเขาเบิดแล้วเนี่ย มันสิกรอบโพดแล้วโอ้แม่นอีหลี ปิ้งเฮ็ดสุกแล้วพาน้องอีย่างมา ชมวิวยามแลงพี่น้อง ยืนดูหำ หนทางที่เกิดอุบัติเหตุทุกมื้อพี่น้อง มาเว้นนี่ก็สามพ่อลูกมาพี่น้อง ก็มาพลาดเติมนี่ พลาดลงนี่บ่ฮู้คือกันบ่ฮู้กับเจ้า แต่ว่าพลาดลงนี่ แต่มันแห้งแน่แล้วนี่ฝนบ่ตก แห้งแน่แล้วพี่น้อง นี่วาน อันแม่เขียวเว้ากับพ่อใหญ่พามวาน แม่เขียวบอกกับพ่อใหญ่พามวาน คันรถถมดินเข้ามาแล้วให้มาถมโลดว่ะ เราสิจ่ายเงินบ่หั่นแหละพี่น้อง พอเราล้มเนาะ ยายเขียวเราสิจ่ายเงินติของเราล้มมื้ออัน วันศีลน่ะ คนล้มหลายพี่น้องเอ้ยนั่นนี่หักก็บ่ถึงขั้นว่าเจ็บดอก
ไอ้เพลง
บางคนก็เจ็บอยู่นะ
มันคือ
จากที่บ่เคยมีรถใหญ่เที่ยวทางเส้นนี้หลายน่ะ เดี๋ยวนี้น่ะหลุดๆทางที่เราเคยเที่ยวน่ะ จนไปบ่ได้เดี๋ยวนี้นะพี่น้องเอ้ยมันคา
ห้าง
ส่วนหลายนะเขาจะมาเที่ยวทางนี้แหละเขาเจ้าออกอันใส่ชีวิไลใส่อัน
ไปบ่ได้
ห้วยม่วงออกทางนกเขียนพี่น้อง ปกตินะเขาเจ้าสิบ่มาเที่ยวทางเส้นนี้สิบ่ค่อยเห็นรถใหญ่ปานใด เขาเจ้าสิเที่ยวแต่เส้นนั้นหน้าบ่อน้องนกเขียนเนาะ บัดแล้วทางเส้นนั้นมันไปบ่ได้มันเละแฮง
ใกล้เชียวปักสอง
อืมแล้วเขาเจ้าเปลี่ยนเส้นทางมาเที่ยวเส้นนี้ก็จนเละนี่นะเนี่ย
ทางเปื้อนจุดทาง
ก็เปื้อนแต่นี่แหละพี่น้องเปื้อนแต่นี่ออกวิทย์นี่ก็พู้นแหละพู้เปื้อนก็ธรรมดาอยู่แถวอัน เขตห้วยม่วงก็มันบ่มีบ่อนรถค่าเด้อันนั้นพันมันเลิกทางที่เราเคยเที่ยวนะปกติสิออกทางพุ่นแม่นบ่พี่น้อง แล้วเปลี่ยนถิ่นทางได้บัดมาพี่บัดนี้ออกพี่
ไปผีก็ได้คือกัน
ฮอดหันก็ดีนะฮอดบ่อนั้นเฮาถมหินนะ มาบ่ดีเอาแต่เขตนี่แหละพี่น้อง เขตนี้เขตนี้ไปนี่เนี่ย ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ไปสิพาย่างลำเบิ่งหนทางเนาะพี่น้อง
อันนี้นี่ก็เปื้อน
คันแม่นว่าอั่น ป้าน้องยูกิบ่ถมให้อันทางออกทางพุ่นน่ะก็สิเปื้อนสุดเส้นทางพี่น้องเพราะแต่ละปีแต่เฮาบ่ทันถมน่ะมันเปื้อนสุดเส้นทางเลย
นี่นี่ก็เปื้อน
อืม เปื้อนสุดคักสุดแน่
นี่ก็เปื้อนเหมือนกัน
อืม นี่ก็เปื้อน อย่างดีเด้ออีพลาดปากคาบขี้ดินได้ แขวออกได้หั่น ไปเลือดย่อยย่ำย่างกูกระโปบคือกันได้
เบื้องกันนี่อย่างก็ไม่อยากพละ
ย่างดีๆมันสิเปื้อนตีนเจ้าค่ะ
เปื้อนเนาะ
แหละพี่น้องเปื้อนมาฮอดตะเขตนี่แหละ
รถมัน
นี่พี่น้อง
ห้าค่ะ
เกี่ยวไปนี่นี่ อันนี้ก็จุดสอบเกิดอุบัติเหตุคือกันพี่น้อง เพราะมันบังเหล่าเลยพี่น้อง มันบ่เห็นมันเป็นทางโค้งให้แล้วที่เขาเจ้าซนกันนะ เฮ็ดหยังเถียงหลังนี่
ถึงงัวถึง
คือมิดซีรีอยู่ปะ
ถึงงัวถึงมา
นี่ไม่ใช่อาบน้ำบ่เดี๋ยวนี้
ตามนะ
อืม
นี่
เอายาให้กินเด้อ
แก้ยังอีก
แกยังไม่เลย
แกงให้ใช้ต้มน้ำมันข้าวเปียกสิลวกข้าวเปียกสู่อีน้อยกิน
อ๋อมันบ่ขึ้นเราอีน้อยนะ
อืมบ่กินแล้วก็ยาบ่กินก็สิกินผู้เดียว
กินนะ มาสั่งไปก่อนโบ
มันจักปีแหละ
อีนาง
อืม
<laughs> ปีแปดเดือนเก้าเดือนปีแปดเดือน
ไอ้
ไม่ช่วยเลย
เจ้าป้อนข้าวลูกนะ
พ่อเจ้านะ
เจ้านะ
เจ้านั่น
เจ้านะ
คนด่ากัน
<laughs> เจ้าก็ว่าอีบาปข่อยโพด กิ
นับเทื่อกับคู่บ่จ๊ะ
ยูกิเอ้ย เอ้ยอีร้อยแซ่บน้ำกะเปียกบ่ลูก หืม <laughs>
ตั้งแต่เกิดมาแดงๆมันตะป้องคู่มือนี่
แต่หมอก็ยังท้วงว่า ตั้งแต่เฮาบ่ทันท้องพู้นล่ะพี่น้องหมอท้วงยูกิน่ะ โอ้พ่อก็จ้ำน้ำข้าวเปียกแซ่บนำกันกับลูกกินง่ายอยู่ง่ายเนาะ นี่
กีน้อยช่วยชาเอ้ย บักตึงตึง
หมอท้วงตั้งแต่มันบ่ทันเกิดตั้งแต่เฮาบ่ทันท้องมันพี่น้องตั้งแต่ท้องลูกคนแรกแล้วมันแท้งออก แล้วอั่นลูกออกเนาะ ออกเองได้พี่น้องเคยตอนน่ะข้อยมีอั่น ตอนน่ะเฮาอั่นถ่าย YouTube แล้วบ่
ใช่เลย
ก็ถ่ายแหละตอนนั้น อยู่ลูกแล้วมันออกน่ะ ถ่ายแล้วซะบ่
ใช่เลย
ยังใครนี่ดำคือลือคือลืออยู่นี่
ก็ถ่ายแหละเนาะได้ YouTube แล้วเนาะพี่น้องแม่นบ่แม่นหั้นแหละ
โอ๊ะ
ได้เฮือนหลังหนึ่ง
อืมถ่ายแล้วถ่ายแล้ว แล้วหมออั่นเขาเจ้าท้วงเฮาเว้าแล้วบ่ว่าอั่นลูกน่ะ มานำพ่อว่าซั่นมาแต่ทางพ่อว่าซั่น หากเฮาพันน่ะว่าอั่น ไปอั่นขอลูกนำเขาว่า ช่วงไปบ้านบักอีนี่แหละ ช่วงไปอั่นเล่นบ้านบักอีนั่นแหละ ไปบ้านแม่บักอีนั่นแหละเนาะ
เป็นแบบ
แล้วพันว่าไปขอลูกนำเขาเขาแล้วบ่เอาให้ผู้ชายน่ะ คันอยากได้แล้วเอาผู้นี้เมือเขาว่า ผู้หญิง
ไม่เอาดูกี่นี่
ผู้หญิงให้เอามานะ
ไม่เอาดูนี่
หมอจักเอาไผแล้วบ่จักเว้าความพัน แล้วก็เก็บเขาก็เก็บเครื่องให้ เรือนน่ะสูงสูงเรือนน่ะอยู่ปลายไม้พู้น ข้อยขึ้นไปเอานะ เอาลงมาบัดนี้ แล้วก็ขึ้นรถจักรคันสีแดงอีพ่อนี่มา บัดนี้อั่น หลังจากมาได้ยูกิได้จักเดือนว่าเราเล่าให้ฟังแล้วบ่ เล่าแล้วบ่เคยเล่าอยู่บ่พี่น้อง
จ้ะ
หลังจากมาได้ยูกิแล้วบัดนี้จักเดือนวะได้มาฝันใหม่อีกบัดนี้ อันมีผู้เฒ่าเขาเว้าว่านั่งเคี้ยวหมากหั้นเด้ ว่าเจ้าข้อยไปไสนะ อันนี้บ่อีพิจังละชื่อนะเฮาก็บ่จื้อแล้วเนาะ ว่าตอนอีนางเกิดนั่นแหละ มันใหญ่แล้วน้อว่าซั่นเว้าภาษาขาแหละว่ามาท้วงอีลอยนะพี่น้อง มาให้บายแหน่ว่าซั่นเฮาบ่ให้บายว่ะในความพันน่ะ อันนี้บ่ว่าซั่นใหญ่แล้วน้อว่าซั่น คันจำบ่ผิดน่ะเมื่อเมื่อเมื่ออยู่พุ่นใหญ่แล้วน้อนั่นแหละ ในความพันพี่น้องหลังจากที่ได้ยูกิแล้ว
เอาลูกเอา คำหนึ่งคำหนึ่ง
เขาเจ้าว่าให้เอาหญ้า
ช่วยเต่ง
คำ
เอา
หน่อยครับเอาบ่
หนึ่ง
บ่บ่ได้เต็ง เขาเจ้าว่าเอาหญ้าหญ้าจิ้มแข้วแล้วสิลืมความพัน
น้อยน้อยยังไง
น้ำต้ม
มาช่วยจีบแล้ว
ก็จิ้มหั้นแหล้วเนาะไผอยากจื่อ
จิ๊
พันนั่นน่ะ
กินข้าวกันยากยากคนนี้เลย
แต่กี้ก็คิดอยู่พี่น้องแต่เดี๋ยวนี้ก็คิดว่ามันเป็นความพันหากมันก็สิพันอิหยังสอดคล้องกันปานนั้นเนาะ
ต้มเพอต้มน้ำเพอ
แต่ก็สาธุ เพิ่นให้
ไปต้มน้ำเพอ
ให้มาเกิดมาอยู่นำเฮาก็ได้
เขาก็ข้างอยู่ว่าเนี่ย
เออ
อืม
ข้างสุดจะหมอ อย่าเฮ็ดข้างมันน่ะ
ข้างเจ้า ข้างโผ
เนี่ย
อันเรือนซุเพิ่นน่ะก็เป็นกระตูบกระตีบชานผา เฮ็ดขังเอาคือหลี่คืออิหยังยังจำได้อยู่พี่น้องยังจำได้อยู่เป็นลางๆสานประติดประต่อกันยังได้อยู่ในความพันว่าพี่น้อง นอนหลายพันหลายหั้นนะ
อันนี้
ดี สมป้าหน่อยกูว่าใช่
มึงเอาในไส
อันนี้น่ะ
มันบ่ทันสุกอ่ะเอาไปไว้หน่วยนี้มื้ออื่นพู้
สุกแล้วตัวนี้
ในไสมันสุกนะ
อ่ะ
มือ
นี่ มันสุกแล้วนี่
ชุกเครื่องหน่วย
สุกครึ่งหน่วยอันนี้ก็ดีเอาไปไว้มื้ออื่นจั่งกินอันนี้ก็ดี ยังมันบ่แซ่บมันสิคืน อู้บีบกินหมากแห้งขนาดเว้ย เอาใส่แล้วแม่เบิดแล้วฮะ
ไม่ได้ไหม นะ ยัง
วันนี้ได้ค่ะ มันจะหมด
ไม่ใช่
นี่นี่ ยัง
หน่วยนี่แห่งกะไกลแล้วอิหยังอันนี้น่ะเอาไปเมียน มื้ออื่นจังกินโพดเรือหายเลยบีบกินเอาไปไว้มื้ออื่นตื่นมาบ่อยากกิน มันยังบ่ทันสุกไปไว้อีกมื้ออื่น
โอ้ยเนาะ
มันก็สิโพดดอกเฮ้ยกำกิน รถคั้นกินฉะปอบก็บ่ปานละมึง อ่ะอยากก็ไปแกะแล้วแบ่งกับกูคนครึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งไปเขาจะรับไปเมียนมีทางเลือกอยู่สองทาง
อืม
คือเอาไปเมียนกับแบ่งครึ่ง
มากินนี่
อ่าให้นี่มันจะเป็น
มันสิไปวิ
คำมาแล้วอย่าให้บอกเด้อ
เรียนหนังสืออะเด้
ให้ชื่อนะเด้อ
เฮาก็เคยเล่าให้แม่เงิงฟังความพันน่ะพี่น้องทั้งเล่าทั้งเล่าตอนสิท้องทั้งเล่าตอนได้ลูก ให้แม่เงิงฟังนะอือๆเรา ฝันเป็นเรื่องเป็นราวคือส่ำเรื่องจริงก็บ่ปาน
มันคือย่อยแต่ว่า
เอา บีเอา
อ้าวพี่น้องเอ้ยจบส่ำนี้ความฝันนอนหลายฝันหลาย กินหลายก็ขี้หลาย